สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับสำหรับประเภทของแผนที่นะครับ ซึ่งนักเรียนก็เห็นไปแล้วว่าประเภทของแผนที่เนี่ยมีไปแล้วทั้งหมด 2 อันนะครับ ก็คือ แผนที่ภูมิประเทศครับ แล้วก็แผนที่เฉพาะเรื่องครับ สำหรับตอนที่3นะครับจะเป็นแผนที่เล่มหรือ Atlas นะครับนักเรียนมาดูกันว่าแผนที่เล่มหรือ Atlas เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ สำหรับความสำคัญของแผนที่เล่มหรือ Atlas นะครับเป็นแผนที่ที่นำเอาแผนที่ประเภทต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่เฉพาะเรื่องท่องเที่ยว หรือแผนที่ลักษณะภูมิประเทศนะครับ แผนที่เศรษฐกิจ แผนที่ทางหลวงมารวมกันไว้ในเล่มเดียวครับ เพราะฉะนั้นแผนที่เล่มหรือ Atlas เนี่ยจะมีเป็นแผนที่ที่ถือว่าเป็นเล่มที่ค่อนข้างหนาเลยนะครับ เพราะว่าบางเล่มอาจจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับแผนที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งของประเทศต่างๆ ในโลกเราครับ หรือแม้กระทั่งที่ตั้งของเมืองหลวง ลักษณะของธงชาติครับ เพราะฉะนั้นแผนที่เล่มหรือ Atlas จึงมีลักษณะเป็นเล่มที่นักเรียนสามารถหยิบอ่านได้ง่ายนะครับเราก็จะทำให้นักเรียนทราบข้อมูลอย่างกว้างเลยทีเดียวครับ ครับวันนี้คุณครูก็นำตัวอย่างของแผนที่เล่มหรือ Atlas มาให้นักเรียนดูนะครับ ส่วนใหญ่แผนที่เล่มหรือ Atlas จะเป็น แผนที่ที่ผลิตจากต่างประเทศนะครับ ของประเทศไทยของเราก็มีนะครับ ก็จะเป็นแผนที่ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเป็นหลักนะครับ อย่างแผนที่ Atlas ที่ครูมาแสดงก็จะเป็น แผนที่โลกของเรานะครับ ว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างอยู่ในแผนที่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะรูปหน้าปกนะครับ อย่างภายในนะครับก็ตัวอย่างก็คือลักษณะของภูมิประเทศนะครับ อย่างในภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยก็จะเป็นทวีปอเมริกาเหนือและทวีปอเมริกาใต้ครับ สำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพแผนที่ทางหลวงนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าในหน้านี้เนี่ยเป็นแผนที่ทางหลวงของภาคใต้ของเรานะครับ ก็พวกนราธิวาสปัตตานีเป็นต้นนะครับฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าในแผนที่เล่มหรือแผนที่ Atlas เนี่ยนะครับจะเป็นแผนที่ที่แสดงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ลักษณะของภูมิประเทศนะครับ หรือลักษณะของเส้นทางหลวง หรือลักษณะของ ที่ตั้งของเมืองจังหวัด หรือแม้กระทั่งอำเภอนะครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอยากทราบข้อมูลลึกๆ หรือว่าเห็นภาพที่มีรายละเอียดมากๆนะครับ นักเรียนอาจจะใช้แผนที่เล่มหรือ Atlas นะครับเป็นตัวช่วยนักเรียนในการที่จะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ประโยชน์ของแผนที่เล่มหรือ Atlas นะครับ ก็ใช้ศึกษาลักษณะทางภูมิประเทศด้านต่างๆครับที่แสดงรายละเอียดเช่น ลักษณะภูมิประเทศนะครับ แหล่งเพาะปลูกหรือแหล่งแร่ครับ รวมถึงใช้บอกตำแหน่งที่ตั้งของประเทศ เมือง พรมแดน แล้วก็เส้นทางคมนาคมด้วยครับ เพราะฉะนั้นจาก ประเภทของแผนที่ทั้ง 3 อันนะครับ ตั้งแต่แผนที่ภูมิประเทศ แผนที่เฉพาะเรื่อง หรือสไลด์นี้นะครับ คือแผนที่เล่มหรือแอตลาสนะครับ อาจจะทำให้นักเรียนทราบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับแผนที่มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของทิศนะครับที่ ในแผนที่จะมีทิศเหนือทิศใต้นั่นก็คือแสดงที่ตั้งของแผนที่นั้นๆนะครับ นอกจากนี้นะครับนักเรียนก็ควรจะทราบข้อควรรู้ที่เกี่ยวข้องกับการใช้แผนที่ด้วยนะครับ อย่างเช่น มาตราส่วนครับ มันจะช่วยทำให้นักเรียนเนี่ยทราบว่าอัตราส่วนจริงมีขนาดเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น ภาพ ที่ผ่านๆมานะครับ อัตรา1ต่อ 10,000 กิโลหรือ1ต่อ600 กิโล นักเรียนก็สามารถเทียบหน่วยนะครับ ให้สามารถทราบได้ว่าลักษณะของพื้นที่จริงเนี่ยมีขนาดกว้างเท่าไหร่ครับ ทิศนะครับ นักเรียนสามารถทราบได้เลยนะครับว่าถ้าเรียนกางแขนทั้งสองข้างนะครับ ด้านหลังครับจะเป็นทิศตะวันตกครับ ด้านซ้ายมือมักจะเป็นทิศเหนือครับ และด้านขวามือมักจะเป็นทิศใต้เป็นต้นครับ หรือการอ่านแผนที่นะครับ ก็จะทราบว่าที่ตั้งของประเทศไทยเราเนี่ยอยู่บริเวณไหนนะครับ โดยนักเรียนสามารถใช้เส้นลองจิจูดหรือลัติจูดเพื่อทราบตำแหน่งที่ตั้งของประเทศไทยได้ด้วยนะครับ รวมถึงระยะทางนะครับ ก็ดูจากอัตราส่วน นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับแผนที่ครับ สำหรับประเภทของแผนที่นะครับ ก็จบไปแล้วทั้งหมด 3 ตอนนะครับ ในตอนที่ 4 จะเป็นเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือ Remote Sensing หรือภาพถ่ายทางอากาศครับ ซึ่ง Remote Sensing จะมีความสำคัญอย่างไรนั้น นักเรียนก็ลองติดตามดูในตอนที่ 4 ได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ